สวัสดีครับ ผมช่องรถไถ Loso Land ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 5 นะครับ วันพ่อนะครับ เดี๋ยวสายๆจะโทรไปหาพ่อหน่อยนะครับ แต่วันนี้ก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิมครับเมื่อวาน ซึ่งเผาถ่านไว้นะครับ วันนี้จะมาดูผลงานนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอเปิดนะครับ แล้วก็จะมาอีกหนึ่งเตานะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ดูเหมือนอยู่เมืองนอกนะครับ ในป่านะครับ โอเคครับ มาเปิดเตาเลยนะครับ ผลงานนะครับเมื่อวาน อันนี้นะครับ ต้องอุดมันไว้นะครับ ตอนเผาเสร็จนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นขี้เถ้าเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผลงานอีกเหมือนเดิมครับ อ๋อ นะครับดู ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น เอาขึ้น เนี่ยต้องเปิดนะครับ เอามือหมุนกันนะ จับข้างนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ พร้อมๆกัน นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ดูผลงานนะครับ ฮึบ นะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงครับตอนนี้ สุดยอดครับ ของถ่าน นี่ ไหม้อย่างดีครับ นี่ ดู โอ้โห เตาแรกครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเตาสองมันจะไม่มีขี้เถ้านะครับ อันนี้เตาแรกนะครับ สุดคำสุภาษิตนะครับ ผิดเป็นครูนะครับ รู้ใช่ว่าสบาแบกหามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่ถุงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมเตาที่สองนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ